สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเจสซี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็น session Ask Me Please ตอนที่ 1 นะคะ วันนี้หนูก็ได้รับคำถามจากพี่ๆแฟนคลับของหนูทุกคนนะคะ และหนูก็จะมาตอบตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้เห็นคำถามเลยนะคะคำถามแรกก็คือ ปกติเจสซี่นอนกี่โมงคะทำไมนอนเร็ว จะรีบไปไหนอ้อ <laughs> ก็ รีบนอนเพราะว่าไปโรงเรียนนะคะ ปกติถ้าไม่มีงานคืนก่อนก็จะประมาณ สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มนะคะ ถ้ามีงานเหมือนคืนก่อนหน้านั้น แล้วกลับมาถึงบ้าน 4-5 ทุ่มก็จะมีบางวันนะคะ ที่ว่าต้องนอนดึกอะค่ะ เพราะว่าเพิ่งไปทำงานมานะคะ คำถามที่2 เคยฝันเรื่องอะไรแปลกที่สุด โอเค คิดออกแล้วค่ะ ฝันแปลกที่สุดคงจะเป็นฝันเกี่ยวกับครอบครัวมากกว่านะคะ บางทีก็จะฝันว่าเหมือนว่าหนูโดนทำร้ายหรือว่าคุณแม่โดนทำร้ายหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งทำให้หนู กลัวมากค่ะ ตื่นมาก็จะวิ่งไปหาหม่ามี้แล้วก็ หม่ามี้หม่ามี้ยังอยู่อะไรแบบเนี้ย กลัวฝันพวกนี้มากค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้อง สวดมนต์ทุกคืนเลยค่ะหม่ามี้บอกให้สวดแล้วเดี๋ยวนี้ก็พยายามไปวัดมากขึ้น เพราะหนูก็เป็นจากคนศาสนาพุทธใช่ไหมคะ ก็เลยเชื่อด้านนี้ด้วย ก็พยายามทำสิ่งดีๆเราจะได้ไม่ต้องฝันร้าย คำถามที่3นะคะ ทำไมบางคนถึงเจ็บ หนังหัว อันนี้คือคำถามอะไรอะ อะไรคือการเจ็บหนังหัว พี่ <laughs> เจ็บหนังหัว แต่ถ้าพี่ <laughs> เจ็บหนังหัว พี่ควรไปปรึกษาแพทย์ด่วนนะคะ เพราะมันไม่ปกติ หรือไม่ก็ ไม่รู้อะ หนูไม่รู้จริงๆอะค่ะ หนูไม่เคยเจ็บเท่าไหร่นะคะ คำถามที่4นะคะ ถ้าให้เลือกเป็นเจ้าหญิงในดิสนีย์จะเป็นตัวอะไรแล้วก็เพราะอะไร หนูชอบ Princess Jasmine นะคะ เพราะมันก็เป็นชื่อหนู ที่ชอบมากกว่าจริงๆก็คงจะเป็น Ariel ค่ะ ถ้าเห็นในไลน์ของหนูนะคะ Oops ในไลน์ของหนูก็จะดาวน์โหลดสติกเกอร์ Ariel มาใช้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่า จริงๆหนูเป็นคนชอบว่ายน้ำนะคะ คำถามที่5นะคะ อยากมีชื่อเล่นไทยชื่ออะไร Top Secret เลยนะคะ หนูก็มีชื่อเล่นไทยนะคะ ชื่อมาลิค่ะ เพราะว่าชื่ออังกฤษหนูชื่อ Jasmine นะคะ แปลเป็นภาษาไทยว่ามาลิ คำถามที่6นะคะ ชอบหนังแนวไหน จริงๆแล้วหนูชอบหนัง Action Adventure ค่ะ เป็นแนวเหมือนว่า ไม่ใช่แนวแฟนตาซีเยอะไป แต่เหมือนว่า Fast and Furious อะไรพวกนี้ค่ะ ชอบเหมือนว่ามันดี ค่ะ คำถามที่7 ขอคำพูด1คำที่บ่งบอกความเป็นตัวเองพร้อม acting หนูเป็นคนที่ happy ค่ะ happy มากๆเลยค่ะ happy กับชีวิต หนูว่าทุกคนควรจะ happy กับชีวิตนะคะ เพราะว่าหนูคิดว่าเราควรมองโลกในแง่ดีค่ะ หนูมีแขกพิเศษด้วยค่ะ บูเล บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันหลังค่ะ